สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้มีเมนูผัดกะเพราเนื้อมาฝากค่ะ หลายคนถามว่าผัดกะเพราเนื้อยังไงให้อร่อยค่ะ วันนี้ครัวพิศพิไลก็เลยจะมาทำเมนูผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวแบบง่ายๆแต่อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนเลย เริ่มจากเนื้อนะคะ เราใช้เป็นเนื้อวัวนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อสันแล้วก็ติดมันเล็กน้อย ซื้อมาสับเองนะคะ หรือจะซื้อแบบบดหรือว่าจะใช้แบบไหนก็ได้นะตามชอบเลย ใครไม่ชอบเนื้อติดมันอาจจะใช้เนื้อส่วนอื่นก็ได้ค่ะ มีใบกระเพรานะคะ ล้างน้ำแล้วก็เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบอ่อนๆ เอาดอกด้วยนะคะ เล็กน้อย เพราะว่าดอกกะเพราเนี่ยก็จะมีความหอมเหมือนกัน ต่อมาค่ะ น้ำมันพืชนะคะสำหรับใช้ผัด มีกระเทียม พริกนะคะ ความเผ็ดตามชอบ พริกเราก็ใช้เป็นพริกเขียวแดงนะคะ พริกขี้หนูด้วยค่ะ ใช้วิธีการสับเอานะคะสำหรับคนที่ชอบให้มันเผ็ดแบบร้อนแรงมากๆ ใช้วิธีการตำก็ได้ การตำเนี่ยจะทำให้น้ำมันหอมระเหยของพริกออกมาทำให้พริกเนี่ยมีความเผ็ดที่มากขึ้นนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว มีน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมันหอย แล้วก็ไข่ไก่เดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะคะทำเป็นไข่ดาวเนาะ กินกะเพราต้องมีไข่ดาวด้วยถึงจะอร่อยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็พริกน้ำปลาค่ะ กะเพราไข่ดาวพริกน้ำปลาแค่นี้ค่ะ พอแล้วค่ะชีวิตเนาะ โอเคค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทอดไข่ดาวกันก่อนนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะนะคะ ไม่ใช่กระทะสิ ใส่หม้อนะคะ ใบเล็ก แล้วก็ใส่น้ำมันเยอะนิดนึง จะใช้ไฟร้อนนะคะ เมนูนี้ ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลย อันนี้จะเป็นไข่ดาวแบบไทยๆนะคะ ก็คือสุกๆกรอบๆนะคะ ฟูๆ ก็ทอดให้สุกตามชอบเลย ใครชอบแบบเป็นยางมะตูมก็อาจจะไม่ต้องสุกดีก็ได้นะคะ ใครชอบสุกก็อาจจะทอดนานหน่อย เดี๋ยวเราจะทอดให้สุกกรอบเลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็เตรียมกระทะที่จะเอามาผัดกะเพราด้วยนะ เดี๋ยวจะผัดกะเพราต่อเลย ประมาณนี้พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เมนูผัดกะเพราต้องไฟแรงนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันที่เราทอดไข่เมื่อกี้ค่ะลงไปเลยค่ะ ง่ายดี ประมาณสักสองช้อนโต๊ะค่ะ ใช้กระทะบางนิดนึงนะคะ มันจะร้อนเร็ว จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลย ผัดกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ จากนั้นใส่พริกลงไป ผัดกะเพราเนื้อต้องแบบรสจัดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาว กลิ่นมาแล้ว อือหือ รุนแรงใช้ได้ ตามด้วยเนื้อลงไปเลยค่ะ จากนี้เราก็จะปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องปรุงนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใส่ตอนที่เนื้อยังไม่สุกได้เลยนะคะ มันจะได้เข้าเนื้อ ตามด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลาค่ะ ตอนนี้กลิ่นดีแล้ว ผัดต่อให้เนื้อพอสุกค่ะ ถ้าแห้งไปเติมน้ำได้นะคะ ของเราจะเติมน้ำสักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้พอมีน้ำขลุกขลิกสักสองช้อนโต๊ะ ผัดให้เนื้อสุกก่อนนะคะ ปิดฝาค่ะ พักไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ให้เนื้อสุกดีค่ะ ดูให้เนื้อสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ใบกะเพราสุกทั่วถึงนะคะ อืมกะเพราต้องเยอะๆถึงจะอร่อยค่ะ ผัดพอผักกะเพราสลดนะคะ ปิดไฟได้เลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูผัดกะเพราเนื้อของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไข่ดาว พริกน้ำปลา นี่ค่ะ แค่นี้พอละค่ะ ชิมก่อน อืม เคี้ยวโดนพริก ลองกินแบบกับพริกน้ำปลาด้วยนะคะ แล้วไข่ดาวสุกกำลังพอดีเลยค่ะ ดูเยิ้มๆ เหมือนจะกินจริงจังอะรสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ รสชาติเผ็ดสะใจมากค่ะ กินกะเพราต้องแบบรสชาติแบบนี้ค่ะ เผ็ดๆ แล้วก็ใบกะเพราเยอะๆนิดนึงนะคะ ไม่มีผักอย่างอื่นนะคะ ส่วนมากกะเพราที่เราไปสั่งตามร้านอาหารนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว พริกหยวก หอมใหญ่ อะไรประมาณนี้ค่ะ แครอทบ้าง ทำให้มันแบบลืมไปเลยว่าเป็นรสชาติผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราแท้ๆต้องมีเฉพาะใบกะเพรากับพริกแค่นี้พอค่ะ จบ แค่นี้ก็อร่อยง่ายๆแล้วค่ะ ลองทำทานดูนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ ตามชอบได้เลย ลองทำดูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ